อยากสักแบบไหนอยากได้อะไรทักมาคุยกับแม่เปิ้ลได้ค่ะ น้อยก็สามารถออมจนครบแล้วนะสักลายมือได้เลยมาหาแม่เปิ้ลนะคะ นอกจากสักเส้นลายมือแล้วก็มีทั้งไฝแดงไฝมั่งมีนะคะ เสริมบารมีให้กับลูกค้า เสริมดวงเรื่องการเงินการงานโชคลาภติดขัดเรื่องไหนลองใช้วิธีนี้แก้ปัญหาดูนะคะ เส้นลายมือที่สักออกมาแล้วต้องเส้นสวยนะคะ เพราะว่าการอ่านความหมายของเส้นเราอ่านจากสิ่งที่มองเห็นค่ะดังนั้นการสักสีแล้วก็น้ำมันก็มีผลต่างกันเช่นกันค่ะการสักน้ำมันก็จะได้แค่รอยในระยะสั้นๆนะคะ การสักสีก็จะได้สีแดงเห็นผลชัดเจนกว่าค่ะ เพราะสีเป็นช่วยที่ดึงดูดพลังงานความโชคดีให้กับเรานะคะ บางอย่างมันมองไม่เห็นค่ะ แต่รู้สึกได้ แต่ก็เอามารีวิวให้เห็นเป็นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกรีวิวนะคะ ที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับน้องปลาสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ เราจะเจอกันที่แมคโดนัลด์พระรามเก้าตรงรัชดาสิบเจ็ดนะคะ ใครใกล้ที่ไหนจองคิวได้เลย และน้องปลามีออกสัญจรทั่วประเทศนะคะ ภาคเหนือภาคใต้จองคิวได้เลยค่ะ เชียงใหม่ เชียงราย ระยอง ฉะเชิงเทรา พัทยา บางแสน โคราช ลพบุรี ร้อยเอ็ด สุรินทร์ อุบล มุกดาหาร พยายามไปสัญจรให้เข้าถึงลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่วางใจแล้วก็เปิดใจนะคะ การสักลายมือจะให้เห็นผลนั้นต้องเปิดใจชอบก่อนนะคะ ถ้ายังไม่เปิดใจอ่ะ มันทำอะไรก็ตามที่เราตัดสินใจเลือกแล้ว ถ้าเรายังไม่มั่นใจมันก็จะไม่ค่อยมีความสุข สิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็สิ่งที่เราเลือกนะคะ จากสักลายมือแล้วแม่เปิ้ลยังมีบริการออกแบบทรงคิ้ว แก้ไขทรงคิ้วนะคะ รับรองสวยในแบบของเราค่ะ ไม่ต้องเขียนคิ้วเพิ่มเลยนะคะ สวยแบบไหน อยากเฮงแบบไหน อยากดูดีแบบไหนมาคุยกันนะคะ เราอยากให้ลูกค้าทุกท่านสวยรวยมีความสุขไปพร้อมๆกันค่ะ งานเหนื่อยแล้วต้องให้อะไรกับตัวเองบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเราจะได้พบกัน ถ้าสักคิ้วต้องมาที่ราชบุรีนะคะไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ทักมาขอรายละเอียดแล้วก็ตารางสัญจรได้เลยค่ะ มาส่งรายละเอียดให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ